สวัสดีครับอู่อภิชัยโต้ลพบุรีครับวันนี้เป็นวันเสาร์นะที่ 28 ครับมิถุนายน ปี 2568 นะเวลานะครับ5 โมง นะเกือบ5 โมงเช้าครับนะก็มา1คันครับสำหรับ เบนซ์นะ CLS นะ W218 ก็มาจากอำเภอชัยบาดาลนะจังหวัดลพบุรีครับมีอาการวิ่งแล้วเกิดเสียงดังขึ้นนะฮะก็เป็น EP แรกครับ นะจากการยกตรวจสอบนะครับก็ก่อนยกไทเกอร์วิ่งตรวจสอบ1รอบนะ พบว่าด้านหลังซ้ายนะด้านนี้ครับ นะมีปัญหานะหลังซ้ายครับนะ ก็จากการตรวจสอบเมื่อสักครู่นี้ ก็ใช้เวลาประมาณ10 นาทีนะครับนะ โดยเฉลี่ยนะพบว่า โช้คหลังนะครับ นะแกนโช้คมีปัญหานะครับ เกิดสึกนะแล้วก็มีเสียงดังเนี่ย ลูกยางขาดนะครับ นะเป็นต้นเหตุนะครับ นะทำให้เกิดแรงเบียดด้านในของบูชโช้คบนนะครับ นะก็คือความหมายก็คือตัวนี้ครับ อย่างที่ท่านเห็นนะครับลูกยางกันกระแทกครับยางกันฝุ่นมัน นะมันขาดออกแบบนี้ครับ นะครับจึงเกิดปัญหาพวกเม็ดกรวดเม็ดทรายวิ่งลงไปข้างในนะแล้วก็ทำให้แกนโช้คในเบียดกับบูทนะด้านในมีเสียงดังครับ เวลาวิ่งช้าๆนะครับเกิดเสียงขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราชี้แจงลูกค้านิดหนึ่ง นะครับแล้วก็จะได้ ตรวจสอบและก็สั่งอะไรนะครับด้านซ้ายนะส่วนด้านขวาครับเดี๋ยวเราดูไปด้วยกันครับ นะเหมือนกันเลยฮะเนี่ย ด้านขวาก็หมดเหมือนกันครับ นะก็กำลังจะเสื่อมสภาพแล้วครับ นะยางกันกระแทกก็หมดแล้วครับนะด้านนี้ฮะอย่างนี้ เนี่ยครับหมดแล้วนะ ก็เดี๋ยวแจ้งลูกค้านะครับโช้คคู่หนึ่งนะกับยางกันกระแทก บวกยางกันฝุ่นนะครับ นะส่วนด้านล่างนี่ก็ไม่น่ามีตัวไหนฉีกขาดนะเพราะว่าเบนแน่นมากนะปีกนกยึดโยงอยู่เยอะ นะครับก็มีบูทหนึ่งตัวนะ ล้อข้างหนึ่งครับจะมีบูทนะผมชี้ดูครับ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว ตัวบนครับ7ตัว8ตัวครับ นะก็8ตัวนะครับ นะมีบูททั้งหมด8ชิ้นนะต่อข้างนะต่อล้อนะและอันนี้ เหล็กกันโคลงนะครับนะ ก็คือเหล็กบูทกันโคลงนั่นเองครับนะ ในรุ่นนี้ครับส่วนอื่นไม่มีอะไรนะครับ นะโอเคครับลูกค้าก็นั่งรออยู่นะทั้งสองคนเลยครับก็ E90 มาอีกคันหนึ่งครับมาจากบ้านหมี่นะเดี๋ยวเราจะถ่าย E90 อีกคันหนึ่ง นะอันนี้ถ่ายของ CLS ไปก่อน โอเคนะครับนะก็รู้ปัญหาครับแกนโช้คด้านบน นะมีรอยเบียดแล้วก็เนี่ยฮะ ทำให้เกิดเสียงดังเบาๆในกรณีวิ่งช้าๆนะครับนะเหมือนท่านชะลอรถกำลังจะจอดนะครับหรือวิ่งไปเที่ยวแถวโต้รุ่งนะหรือ ค่อยๆขับช้าๆนะ เมื่อมีคนนั่งหน้าก็ไม่เกิดเสียงดังด้วยนะต้องมีคนมานั่งข้างหลัง นะจึงจะได้ยินชัดครับหรือเกิดเสียงขึ้นทันทีนะเพราะฉะนั้นเราตรวจสอบทั้งหมดแล้วนะครับนะวิเคราะห์วินิจฉัยนะโช้คครับแกนโช้คมีปัญหานะครับ นะแต่ทีนี้การที่ว่ามันเบียดใช่ไหมฮะถ้าจะให้เงียบก็ทาจาระบีก็ได้ครับมันก็เงียบ แต่มันเงียบไม่ตลอดเงียบพักเดียวนะครับมันจะเกิดปัญหาขึ้นอีก นะเคยทำมาเยอะแล้วนะ แล้วก็ ต้องแจ้งลูกค้าตามนี้นะครับว่ามันเกิดปัญหาขึ้นนะเพราะล่าสุดลูกค้ามาทำเกี่ยวกับลูกปืนล้อหน้าซ้ายนะคันนี้นะครับ นะ FC ตัวจริงคงจำได้รถคันนี้ครับ ที่เปลี่ยนลูกปืนล้อหน้าซ้ายไป แล้วก็จบปัญหาไป เมื่อหลายเดือนที่แล้วนะก็วันนี้กลับมาใช้บริการอีกครับ นะก็โอเคนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe นะครับหัวใช้ออโต้ลพบุรีนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะเกิดจัดการครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ